สวัสดีครับ ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ วันนี้นะครับติดตั้งออนกริดนะครับ 1.6 กิโลวัตต์นะครับ ใช้แผงโมโนนะครับ 410 วัตต์ทั้งหมด 4 แผ่นด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยลดค่าไฟอยู่ประมาณนะครับ 600 ถึง 1,200 บาทนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับเหมาะกับอะไรนะครับ เหมาะกับร้านค้าและคนที่อยู่บ้านใช้ไฟกลางวันช่วงเวลากลางวันเยอะ ระบบออนกริดสามารถช่วยได้นะครับ จากแผงโซล่าเซลล์วิ่งเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงไฟออกมานะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ไม่มีแสงแดดนะครับ วันนี้ผลิตทั้งวันอยู่ที่ 1660 นะครับ ทั้งวันนะครับ 1.6 กิโลวัตต์นะครับ ไฟฟ้าเข้ามา 215 โวลต์อยู่ที่ 1.4 แอมป์นะครับ ไทยนี่ครับ 50 เฮิรตซ์ ตอนนี้แผงโซล่าเซลล์นะครับ ผลิตไฟอยู่ที่ 120 โวลต์นะครับ 2.7 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไม่มีแสงแดดนะครับ แดดอ่อนนะครับ แดดไม่นั่นเท่าไหร่ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0973139918 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ